อ่าตอนนี้ครับผมมีสินค้าเพื่อนชื่อว่าออสพี่โนริสออย
ใช่ใช่ไหม
ออสพี่โนริสออยภาษาอังกฤษเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยภาษาอังกฤษมีภาษาไทยด้วยเป็นสินค้าของเพื่อนชื่อท็อปเองครับเพื่อนพูดสินค้านี้หน่อยเป็นยังไงเป็นยังไง
นี่น้ำยานี่น้ำยาบ้วนปากนะครับ จากช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ เราเลยเกิดไอเดียนำสมุนไพร มา มาทำเป็นสินค้าต่างๆเพราะว่า
เออใช่แล้ว
สมุนไพร สามารถบรรเทาอาการเชื้อโควิดได้ มันอาจจะไม่ได้ทำให้หายแต่มัน
ให้
ทำให้เบาบางลงครับ
ให้คอดี
ครับ แล้วและสำหรับ คนที่ไม่เป็นก็ จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะ ครับผม
โอ้สุดยอดครับ
แล้วตอน
นี่ก็มีอันนี้เลยครับออสออสพีเน็ตออยไม่เป็นยังไงนะ แบบหยอดกับแมสแล้วหยอดใส่แมสแล้วก็ แล้วก็เอามาเอามาใส่หน้าหน้าตาเราเอามาใส่กับหน้าหน้ากากเราเออเป็นหน้ากากในในหน้าเรา
ครับเพื่อเพิ่มความสดชื่นนะ
เอาไปความเพิ่มความสดชื่น
ครับ
นี่ครับอันนี้ราคาเท่าไหร่เพื่อน
ราคาปกติ ห้าร้อยบาทครับ แต่นี้เป็นเพื่อนของผมเองครับ ผมเลยแถมชุดใหญ่แบบแบบไม่กลัวขาดทุนนะ
เออ เพื่อนทำดีมาก <laughs> เรายกย่องเลย นี่ครับสินค้านี้ผมซื้อแล้วครับอ่าคุณซื้อหรือยังครับอ่ามาลองลอง มาลองอุดหนุนเพื่อนผมได้ครับที่อยู่ที่ จังหวัดสงขลา
บอกชื่อเพจก็ได้
อำเภอ ชื่อเพจชื่อว่าชื่ออะไรนะ
น้ำยาบ้วนปาก สมุนไพร
น้ำยาบ้วนปากสมุนไพร อ่านี่นี่ก็สมุนไพรนี่ก็สมุนไพร แล้วก็มีอันนี้ด้วย เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนครับ
มาเราช่วยถือมา
นี่ครับ อันนี้คือ
โอเคนะ
เชิญครับเชิญครับ อันนี้คือยาดมครับ ยาดมยาดมใช่ไหมยาดม นี่ยาดมยาดมสมุนไพรมันของเพื่อนสมุนไพรทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ติดตามได้ติดตามช่องเพื่อนผมได้ช้างน้อย
ครับ แล้วเราจะ
แล้วก็ช่องผมมอสซ่าเดี๋ยววาร์วีทู
ครับ แล้วเราจะพัฒนาสินค้าและนำกัญชา มา มาผสมด้วยครับ แต่นี้เป็นโครงการในอนาคตนะตอนนี้ผมยังทำไม่ได้ครับ เกี่ยวเกี่ยวกับกัญชา
เออว่าเออนี่ด้วยครับ นี่ก็น้ำมันนวดคลายเส้นในเพื่อนผมเห็นตอนนั้นผมเป็นเป็นตะคริวครับ ก็เพื่อนมันก็เลยแบบช่วยช่วยให้เอามานวดให้ผมแบบให้ผมมา ให้ผมมาทดลองใช้ดูครับ ก็เป็นสินค้าที่แถมมาอ่า เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ก็มีหนังสืออะไรอีกอย่างหนึ่งหนังสือหนังสือนี้นะครับเสริมดวงชะตาเพิ่มพูนโชคลาภวาสนาบารมี นี่
พอดีว่าผมเห็นเพื่อนผมเป็นคนที่ชอบแนวธรรมะ ผมก็เลย
ชอบอืมเยี่ยมมาก
ผมคิดว่าเขาคงจะชอบหนังสือแนวนี้ ชอบไหม นี่
ชอบชอบ
จากตำราไทย ตำราจีน นี่ นี่เพื่อนลองอ่านดู เอาเพื่อนอ่านให้คนดู มาถึงให้
คำนำสำนักพิมพ์ชีวิตของคนเรานั้นไม่มีความพอดีหรือสมบูรณ์แบบเหมือนกันไปหมดทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครเศรษฐียาจกคนมีความรู้คนด้อยโอกาสก็ล้วนแล้วแต่มีในสิ่งที่เหมือนกันทั้งนั้นทั้งสิ้น และแม้ว่าเราจะทำใจยอมรับในสิ่งที่ตนมีอยู่และเป็นอยู่ได้แต่ก็ใช้ แต่ก็ใช่ว่าเราจะต้องยอมจำนนและก้มหัวให้กับชะตากรรมของตัวเอง เพราะว่าเราเป็นเจ้าชีวิตของตัวเองดังนั้นเราจึงควรกำหนดหรือเลือกทางเดินชีวิตของเราไปสู่เส้นทางเดินที่ดีกว่าเดิมได้ อ่านี่ครับอ่านย่อดีมากเดี๋ยวไปอ่าน
ชอบไหม
เก็บเก็บไว้อ่านมีหนังสือเยอะเลยอ่านเพื่อไปอ่านที่บ้านเราได้ มีหนังสือบ้านใน TikTok ไปติดตามเลยชื่อรีโมทประกรณ์สิทธิ์เอ่อรีโมทประกรณ์สิทธิ์ส่วนอีกอีกช่องหนึ่งช่อง YouTube ชื่อว่า มอซ่าเดอะวับ วี ทู เอ่อย้ำอีกรอบนึงครับ